ไม่ครับ ครับ ช่วยผมรีวิว
กัปเปอร์ตื่นเต้น รอให้ยายเอาอันนั้นออกก่อนภาษาอังกฤษ มันคันหลังมากนะคะ แสะ เสือ โอเคโอเค ตรงข้างหลังก็มีนะ
มีอันนึง ถึงพื้นไม่
ชนถึงพื้นแล้วเหรอ
ใช่ ผมไม่รู้มันถึงพื้นเร็วจังแต่มันก็สูง
ใช่ไหม
ใช่ โอเค
ดกมากนะคะ พิงเคอร์ตันนี่นะคะมี เขาจะเป็นลูก pear shape นะคะมันใกล้จะได้เก็บแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวประมาณ อีก2 อาทิตย์ค่ะเราก็จะเก็บผลผลิตกันแล้ว อร่อยเหมือนแฮชเลยนะคะ คิดว่าพันธุ์นี้นะคะจะเหมาะสมที่สุดค่ะ ชอบอากาศร้อนนะคะ ชอบอากาศร้อน พิงเคอร์ตัน ต้นที่2นะคะ สีนานสุกด้วยค่ะ จะนานสุกเหมือนแฮสนั่นแหละค่ะ มันถึงก็ได้ขึ้นชื่อเหมือนแฮสค่ะ สนใจกิ่งพันธุ์นะคะ ที่ Alexander Farm มีนะคะ อร่อยค่ะรับประกันพันธุ์นี้อร่อยนะคะ รสชาติเหมือนแฮสค่ะแต่ลูกเขาจะ pear shape นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม Alexander Farm วันนี้นะคะ เรามาอัปเดต พิงเคอร์ตันค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Alexander Farm บ๊ายบาย